นี้นะฮะผมจะมาพามากิน Shabushi สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ อยากรู้รสชาติเป็นไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะครับ
ครับ ก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะฮะ ก็เห็นที่มีซูชิวางอยู่นี่คือเป็นซูชิแซลมอนกับปูอัดอลาสก้านะครับ ก็ที่ตักมาคือ grill ซูชินะครับ รสชาติก็พื้นๆกับทั่วไป ส่วน Shabu นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ของไม่ค่อยสดนะครับ แล้วก็ของน้อยออกมาซ้ำๆเดิมๆ แล้วก็อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ นี้ผมจะพามาดูหมูสามชั้นของ Shabushi สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ดูนะครับ โอ้โห มีแต่มันนะครับ จากที่คีบขึ้นมา มันเยอะมากครับ เนื้อแดงน้อยมาก แล้วก็มาดูส่วนของซูชิแซลมอนนะครับ ดูจากสีแล้วไม่สดเลยนะครับ แล้วก็เนื้อค่อนข้างยุ่ยนะครับ รสสัมผัสไม่ดีเลย แล้วมาดูส่วนของหวานกันนะฮะ ก็หลังจากอิ่มแล้วก็มีไอศครีมนะครับ ตามรสต่างๆ แล้วก็มีผลไม้นะครับ มีสับปะรดกับแตงโม แล้วก็ได้ตักซูชิกับปูอัดมานิดหน่อยนะครับผม รสชาติถือว่ากลางๆมากครับ
ก็หลังจากทานเสร็จแล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะฮะวันนี้สำหรับสาขาเซ็นทรัลพระรามสอง Shabushi นะครับ ก็ใครที่เงินเหลือครับมาลองทานเล่นได้นะฮะแต่ว่าเป็นผมก็จะจัดอีกไหมไม่จัดแล้วครับก็ยังไงก็ติดตามเทปหน้านะครับผมว่าจะไปรีวิวอาหารที่ไหนเจอกันครับ